นะครับนะอ่านะวันนี้นิยายเรื่องหนึ่งก็เกิดขึ้นมานะครับว่า มันมีการเอาเรื่องเว็บพนันเนี่ยเข้ามาผูกกับลูกน้องผมทั้งแปดคน นะครับนะแล้วก็พยายามที่จะโยงมาหาผม นะครับ
จากคลิปเสียงเดิมๆนะครับ ที่บิ๊กโจ๊ก ก็พยายามไล่เลียง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามีการเชื่อมโยง ในส่วนบัญชี ของลูกน้องทั้งแปดคนนะครับ ให้มาเกี่ยวพันกับตน ผมมองว่านะครับ เรื่องนี้ มันไม่ง่ายหรอกครับ ที่ใคร จะนำข้อมูล เส้นทางการเงินนะครับ เอามาเชื่อมโยงกันได้ง่ายๆถ้ามันไม่เป็นจริง ใครล่ะครับ จะโอนกันมั่วๆได้หรอ โอนให้ใคร ค่าอะไร ปกติแล้วนะครับ ระดับนี้ ก็ไม่มีใครนะครับอยากเอา เส้นเงินเส้นบัญชีนี้ ไปแตะหรอกครับ เพราะมันเสี่ยงครับ นิดเดียวมันก็ผิด แต่บางทีนะครับ อาจจะเป็นเพราะความไว้ใจ ไว้ใจใครครับ ในลูกน้อง ผมไม่รู้ว่า จะจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ถ้า ด้วย อำนาจและก็บารมีที่อยู่ตอนนั้น ไม่มีใครหรอกครับที่จะมา กล้าตรวจสอบ ข้อมูลอย่างนี้ ระดับรองผบ.ตร.ครับ ใครจะกล้ามาเล่นครับ ไม่มีหรอกครับ แล้วลูกน้องนะครับ ตายน้ำตื้น ตายน้ำตื้นอะไรครับ อาจจะหลงนาลี นี่แหละครับ ทำให้เกิดปัญหา ทำให้ภาพที่มันหลุดออกมานะ มันบ่งบอกอะไรครับ ทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วทีนี้การโอนเงินครับ มันก็สามารถโอนได้ง่าย นี่แหละครับ บางทีนะ นาลีนี่ ที่เราไว้ใจนั่นแหละครับ ยิ่งอยู่ใกล้นะ ไม่ใช่ว่า เรื่องดีเท่าไหร่หรอกครับ ยิ่งถ้าผู้หญิงคนนั้น พัวพันเกี่ยวกับเรื่องสีเทา แล้วเป็นไงครับตอนนี้ โดนอีกรอบหนึ่ง คดีเก่ายังไม่ตัดสิน คดีใหม่เอาอีกแล้ว เพราะมันยังทำเหมือนเดิมแหละครับมันได้เงินง่าย หาเงินง่ายๆครับ นี่แหละ พยายามหาช่องทาง หลีกเลี่ยงจะทำยังไง รู้หลบรู้หลีกครับ เพราะทำมานาน นั่นแหละครับ ยิ่งรู้จัก คนมีสีด้วยซ้ำครับ ยิ่งง่ายเลยทีนี้ จะทำอะไรก็ได้ที่ข่าวทั้งแม้กระทั่งไปร้องเพลงด้วยนะ มันเสียนะครับ จะอ้างว่าไม่รู้ ไม่ได้หรอกครับ ร้องเพลงใกล้ๆเนี่ยระดับ เทพอย่างนี้นะจะให้ใครเข้าใกล้ง่ายๆเลยครับ ขนาดลูกน้องตัวเอง ก็ยังด่าเลยครับว่าไปเอาหน้า ยังมีนะครับเคยเห็นคลิปไหม ไม่ต้องไปเอาใจที่บอกว่าจะช่วงโยกย้ายนะ มีไงครับ นั่นแหละแล้วใครจะ กล้าเข้าใกล้ง่ายๆครับ ถ้าไม่สนิทจริง มีแหละครับที่ ระดับบิ๊กตำรวจนี่ จะไปร้องเพลงหรือว่าไปคลุกคลีกับใครง่ายๆมันไม่มีครับ เพราะกลัวเสียชื่อ ยิ่งคน ที่ทำธุรกิจสีเทาด้วยแล้วยิ่งยาก แต่นี่แหละครับ อาศัย อิสตรี เข้ามานะครับ ทำให้ ลังแตก เคยได้ยินไหมครับตั้งแต่สมัยก่อน ถ้าสตรีเข้ามาเห็นไหมทัพแตกเพราะอะไร เพราะเป็นอย่างนี้แหละครับไส้ศึกก็มี เพราะความไว้ใจ สุดท้าย ทัพต้องพ่ายไป มันก็ไม่ต่างกันครับณตอนนี้นะครับ เหมือนบิ๊กโจ๊กกำลังอยู่เดียวดาย หัวเดียวกระเทียมลีบ ลูกน้องข้างกาย หนีหายหมดครับ นี่แหละครับวงการนี้ใครที่ไม่มีอำนาจ ก็แยกย้ายกันหมดครับ เพราะเขาก็หวัง ความเจริญก้าวหน้ากันทั้งนั้นครับ เพราะถือว่าบิ๊กโจ๊กช่วงนั้น มีโอกาสสูง ที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อย่างที่คุณอาจพูดแล้วครับโดนสกัดกั้น เพราะหนึ่งในนั้นคุณอาจก็ ร่วมอยู่ด้วย ก็เลยออกมาเปิดโปง ถึงกระบวนการนี้ แต่ไม่รู้ว่า ถึงตอนไหนแล้วครับตอนนี้ กระบวนการนั้น ถามว่าสำเร็จไหม บอกเลยนะครับว่าสำเร็จถ้าเป็นจริงนะครับ แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะทุกอย่างเขาก็ทำด้วยเหตุและผล ส่วนวิธีการ ที่บอกว่า เกี่ยวกับเว็บพนันต่างๆเนี่ยครับที่โยงมาถึง มีท่านหนึ่งนะครับ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านบอกว่านะครับ ผมประชาคนชาวนา ผมว่ามันจบแล้ว ไม่ว่าใครฆ่านายขายเพื่อน เหยียบหัวข้ามรุ่นพี่ โดยไม่เกรงกลัว ผมคิดว่ามันจบ และผมขอถามสั้นๆหน่อย แรกๆคนเป็นระดับนายพล หนีหมายเรียก ก็เท่ากับคนนั้น ไม่เคารพกฎหมาย และจะมาโวยวายทีหลัง มันก็จบแล้วครับ นี่คือเสียงของ ชาวนาว่าอย่างนั้นนะครับ ที่มองแค่ภายนอก ไม่ได้รู้ลึกๆหรอกครับว่า มันเป็นยังไง แต่สิ่งที่ เขาเห็น เขาก็ได้พูดออกมาอย่างนี้นะครับ มันเหยียบหัวรุ่นพี่จริงไหม เยอะไหม มีคนบอกนะครับว่า ขึ้นตำแหน่งแล้ว เหมือนชักบันไดหนี มีคนรู้หรือไม่ครับว่า ช่วงหนึ่ง มีนายตำรวจหลายๆนายนี่ ที่เอาชื่อนี่ ไปแปะไว้ที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อที่จะเอา ทวีคูณ นะครับ เพื่ออยากได้ ในการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ตัวจริงๆไม่เคยไปปฏิบัติหน้าที่หรอกครับเอาแต่ชื่อ เพราะต้องการเวลาราชการนะครับ กล้าไหมครับที่จะประลงไปจริงๆคนที่เก่งๆนะครับ ต้องลองลงไปดูครับ ไม่ต้อง คุยโวโอ้อวดครับ ไปดูแล้วจะรู้เป็นยังไงครับ ช่วงนี้อย่างที่เห็นนะครับสถานการณ์เป็นไงบ้างครับ ระเบิดครับ ยิง นั่นแหละครับคือของจริง ถ้าคนที่ไปอยู่จริงๆเนี่ยได้ถ้ามีโอกาสอย่างนั้นนะครับสู้รบจริงๆอย่างนั้นน่ะ คุณจะได้อายุราชการเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่มีใครว่าหรอกครับ แต่อันนี้มีแต่ชื่อ หลังจากที่มีชื่อเสร็จได้ อายุราชการ ก็ยกเลิก นี่ครับ ที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับ มีเยอะแยะครับ นั่นแหละครับ มันต้องยอมรับความเป็นจริงบ้างครับการทำงานเนี่ยไม่ใช่เอาแค่เสนอหน้า ต้องทำให้คนเห็นครับ ไม่ใช่ว่าออกข่าวแล้วเป็นคนดังทำงานดี คิดใหม่นะครับ คนที่เห็นว่าอยู่ในข่าวแล้วเก่งแล้วดี นั่นคือภาพที่อยู่หน้าจอครับ แต่เบื้องหลังจริงๆแล้ว มันมีอะไรหลายอย่างครับ ที่คนยังไม่รู้